สื่อดังรายงาน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เตรียมการล่าตัว ไมเคิ่ล โอลิเซ่ ปีกความเร็วสูง ของคริสตัล พาเลซ ในช่วงตลาดซื้อขายมกราคมนี้ การที่ เดลี่สตาร์ รายงานว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สนใจในการดึงตัว โอลิเซ่ จากคริสตัล พาเลซ และพิจารณาการใช้ อารอน วาน บิซากา เป็นส่วนหนึ่งของข้อเสนอ บ่งบอกถึงความต้องการของทีมในการเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งปีก โอลิเซ่ เป็นนักเตะที่มีฝีเท้าดี และสร้างผลกระทบได้ในเกมรุก ทำให้เขาเป็นที่ต้องการของหลายทีมในพรีเมียร์ลีก การเซ็นสัญญาใหม่กับพาเลซจนถึงปี 2027 และความสนใจจากทีมใหญ่อื่นๆ เช่นลิเวอร์พูล เชลซี และแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทำให้การเจรจาอาจมีความซับซ้อนและต้องใช้เงินจำนวนมาก ในทางกลับกัน ข่าวการพิจารณาปล่อยตัวกาเซมิโร่อาจเป็นส่วนหนึ่งของแผนการลดค่าใช้จ่ายของทีม เนื่องจากกาเซมิโร่ได้รับค่าเหนื่อยสูง และยังเหลือสัญญาอีกประมาณ 2 ปีครึ่ง การตัดสินใจเหล่านี้จะเกิดขึ้นในภาวะเศรษฐกิจและแนวทางด้านกีฬาของสโมสร